สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวนะครับวันนี้โบ๊ทก็มาอยู่กับสองคันด้านหลังนะครับสองคันนี้นะครับ สีเทาลัมโบนะครับเป็นรุ่นสี่ประตูตัว LDA นะครับขนาดเดียวกันในซ้ายมือโบ๊ทนะครับก็จะเป็นรุ่นสี่ประตู Cab โฟร์ Z นะครับวันนี้โบ๊ทมาให้ดูข้อเปรียบเทียบและข้อแตกต่างทั้งสองรุ่นครับกับราคาที่แตกต่างกันว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับวันนี้ก็นำรถสองคันนะครับมาจอดคู่กันไปเทียบกันให้ชัดๆเลยว่าสองคันนี้นะครับรุ่นสีเทาลัมโบจะเป็นตัว LDA นะครับขณะเดียวกันในขวามือนะครับก็จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ Z ครับผมว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับถ้าจอดเทียบกันด้านหน้าครับก็ จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมคล้ายกันเลยนะจะแตกต่างกันที่สีนะครับผม นะครับไฟหน้านะครับให้มาเป็น Daylight ทั้งสองรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเริ่มต้นด้วยรุ่นของ LDA ครับในรุ่นของ LDA นะครับกระจังหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับพร้อมไฟ Daylight ที่ออกแบบใหม่นะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกตัว LDA นะครับจะเป็นตัวฮาโลเจนนะครับในขณะเดียวกันนะครับสำหรับรุ่น Z นะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับความแตกต่างเดี๋ยวขยับเข้าไปดูให้ใกล้ๆกันครับ นะครับที่เห็นอยู่นะครับก็รุ่น LDA สีเทาแลมโบนะครับก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับกรอบไฟ นะครับก็จะแตกต่างกันเพราะว่าหลอดไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกระจกหูช้างนะครับให้มาพร้อมเป็นสีตัวรถพร้อมสลับสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกหูช้างครับในขณะเดียวกันในรุ่น Z ก็มีเหมือนกันครับผม ขยับมาที่ก้านปัดน้ำฝนครับในรุ่นของ LDA นะครับจะยังไม่มีที่ฉีดน้ำฝนอยู่ที่ก้านปัดนะครับจะฝังอยู่ใต้กระโปรงรถครับในขณะเดียวกันครับของรุ่น Z นะครับก็จะอยู่พร้อมกับที่ก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับก็จะเห็นสี่เหลี่ยมๆที่ด้าน Z นะครับ ขยับมาที่ด้านล่างก่อนครับก่อนที่จะขยับไปด้านหลังและภายในนะครับ ในส่วนของรุ่น LDA ครับให้มาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมพร้อมล้อเป็นสีเงินนะครับผมในขณะเดียวกันในรุ่น Z นะครับก็จะเป็นล้อสีเงินสลับดำนะครับให้มาเป็นไซส์ สิบหก นิ้วเท่ากันครับ เรามาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับสองข้างนะครับเป็นรุ่น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับทั้งตัว LDA และรุ่น Z นะครับพร้อมมือจับมีกล้องหลังนะครับความแตกต่างสองรุ่นนี้ครับจะดูที่โลโก้ด้านหลังนะครับผมในรุ่น LDA จะไม่มีโลโก้นะครับในขณะเดียวกันรุ่น Z ก็จะมีโลโก้ Z นะครับผม ทีนี้เรามาถึงกันที่ภายในบ้างนะครับ เริ่มที่แผงข้างประตูกันก่อนเลยนะครับ แผงข้างประตูครับในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ นะครับก็จะเป็นผ้านะครับพร้อมแผงข้างประตูและจะยังไม่มีลวดลายนะครับที่ด้านประตูในขณะเดียวกันในรุ่น Z ครับก็จะมีรูปลายที่สวยงามแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับโครเมียมให้มาทั้งรุ่น แอล ดี เอ และรุ่น Z อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเบาะที่นั่งคนขับและผู้โดยสารภายในนะครับในรุ่น แอล ดี เอ จะให้มาเป็นเบาะผ้าพร้อมลวดลายนะครับในขณะเดียวกันในรุ่น Z ครับก็จะมาเป็นเบาะหนังนะครับผมแต่ให้ความกระชับที่ คล้ายกันอยู่แล้วครับผม นะครับมาถึงเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็ฟังก์ชันนะครับผมพร้อมหน้าจอนะครับ ในขณะเดียวกันครับพวงมาลัยนะครับในรุ่นของ แอล ดี เอ และรุ่น Z นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่แตกต่างกันที่วัสดุในการจับพวงมาลัยนะครับในรุ่นของ แอล ดี เอ ครับจะให้มาเป็น Uniten นะครับผมในส่วนของรุ่น Z ครับก็จะให้มาเป็นหุ้มหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขยับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ นะครับพวงมาลัยด้านขวามือนะครับก็จะยังไม่มีตัว Cruise Control ครับในขณะเดียวกันในรุ่น Z นะครับก็จะมี Cruise Control จะอยู่ด้านขวามือนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมในรุ่น แอล ดี เอ นะครับก็จะให้มาเป็นตัว เริ่มต้นนะครับจะคล้ายๆรุ่น เอส ดี เอ นะครับในขณะเดียวกันรุ่น Z นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะให้ความหรูหราที่แตกต่างกันออกไปครับ ขยับมาด้านซ้ายมือครับในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแปดนิ้วนะครับตรงนี้เป็นหน้าจอใหม่ของรุ่นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทั้งรุ่น Z และ แอล ดี เอ หน้าจอขนาด แปด นิ้วเท่ากันนะครับผมขยับมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นของในส่วนของควบคุมแอร์นะครับควบคุมแอร์ก็จะเป็นมือหมุนเหมือนกันเลยทั้งสองรุ่นนะครับผมแต่ให้ความแตกต่างในส่วนของการตกแต่งด้วยการใช้วัสดุในรุ่น Z ครับจะเห็นว่าจะมีโครเมียมนะครับในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ นะครับก็จะยังไม่มีโครเมียมมานะครับ soft touch ด้านบนครับคอนโซลรถนะครับในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ นะครับจะให้มาเป็นพร้อมวัสดุสีดำนะครับในรุ่นของ Z ครับก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเพื่อความหรูหรานะครับผม นะครับด้านซ้ายมือนะครับสีเทาลัมโบนะครับจะเป็นตัวแทนรุ่น แอล ดี เอ นะครับด้านขวามือนะครับบรอนเงินนะครับจะเป็นรุ่น Z นะครับ แอล ดี เอ เสนอราคานะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับในขณะเดียวกันครับรุ่น Z ครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมจบแบบนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับโบ๊ทมีแคมเปญพิเศษนะครับทั้งสองรุ่นด้านหลังโบ๊ทเลยนะครับก็จะมีพร้อมแต่งซิ่งนะครับไม่ว่าเป็นใส่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับหรือว่า ใส่ล้อนะครับจัดทรงนะครับโบ๊ทจัดให้ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับสำหรับรถ สอง รุ่นนะครับที่โบ๊ทให้มาดูวันนี้นะครับผมพี่ๆคนไหนนะครับกำลังเลือกอยู่ว่าจะซื้อรถแบรนด์ไหนดีนะครับรุ่นไหนดีนะครับก็สามารถฝาก อีซูซุนะครับไปเป็นพิจารณาด้วยนะครับโบ๊ทสามารถรับซื้อขายรถได้ทั่วประเทศนะครับผมพี่ๆคนไหนอยู่จังหวัดไหนนะครับติดตามมาจาก YouTube Facebook ก็ดีนะครับก็สามารถโทรมาหาโบ๊ทได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หก หก สี่ นะครับเรามีบริการส่งรถนะครับผมก็ยังไงก็ฝากแคมเปญนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชมครับพี่ๆคนไหนนะครับยังไม่ได้ Subscriber นะครับโบ๊ทก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ